สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับฮ้อยท๊อปพาชมงัวเด้อครับเด้อมื้อนี้สิมาเปิดราคา งัว มื้อนี้ฝนอยากลมอยากตกแล้วครับฝนสิตกแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ เป็นงัวบราซิลครับบราซิล ลูกหูกระทบครับ อันนี้ลูกมันเด้อครับเด้อนี่แข้งขาใหญ่ครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า สูงไงครับผม นี่ครับผม แข้งขาใหญ่ครับผมสูง ตัวจริงแดงเด้อครับเด้อตัวจริง จิ้มจิ้มดำครับจิ้มดำตัวจริงอะแดงโบ๊ทครับผม ราคาราคาเพิ่นเปิดไว้ แม่กับลูกนี่เก้าสิบห้าเด้อครับเด้อราคาเปิด สูงใหญ่งามครับผม นี่ครับ ซองแม่ลูกนี่เปิดไว้ เก้าสิบห้าเด้อครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็ ทักมาหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับเด้อแล้วผมสิ เอาเบอร์โทรทิมไว้พร้อมนะครับผม ตัวนี้แม่มันยังท้องว่างนะครับเด้อยังบ่ผสมเพิ่นเปิดไว้เก้าสิบห้าครับ งัวอยู่ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับเด้อพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหนาใหญ่ครับ ไอ้แม่ลูกควมนี่เปิดรายปานใดครับ
เปิดไว้เก้าสิบห้า
เพิ่นเปิดไว้เก้าสิบห้าเด้ออยู่บ้านฝั่งแดงอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตัวต่อไปครับ
นี่
ตัวนี้แม่เล่ครับผมสูงเท่าใดเนาะครับเนี่ย
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบม่านอยู่บ่ครับผม
ประมาณเจ็ดเดือน
ม่านเจ็ดเดือนนะครับเด้อ เอาตัวต่อไปครับบัด เมื่อนี้อยากสิฟ้าวจักหน่อยนะครับเด้อฝนจะตกแล้ว
แม่สาวแม่สาวอันนี้
อันนี้แม่สาวครับเปิด
เปิดไว้เก้าห้า
เปิดไว้ยี่สิบห้านะครับเด้อสูงเท่าใดเนาะนี่
สูงร้อยสิบขึ้น
สูงร้อยสิบขึ้นเนาะครับเนาะแล้วก็ตัวต่อไปครับเมื่อนี้ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าว
ตัวนี้ก็เปิดไว้สามสิบหก
แม่นี่เปิดไว้สามสิบหกเด้อครับเด้อเป็นแม่สาวเด้อครับ
แม่สาว
มีบือมีเรื่อง
นี่บีนี่ลิง
สามสิบหกเนาะครับเนาะสูงเท่าใดครับผม
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นั่นก็เปิดไว้สี่สิบสาม
แม่นี่เพิ่นเปิดไว้สี่สิบสามเด้อครับเด้อพี่น้องเป็นแม่สาวกันเนาะ
แม่สาวแม่สาว
อืมโอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ถูกไหม แม่นี่เปิดไว้สามสิบห้า
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบห้าครับ
แม่นี่เปิดไว้สามสิบห้าเด้อพี่น้องเป็นแม่สาวป่ะครับผม
แม่สาวแม่สาว
เป็นแม่สาวครับผมเอามาเบิ่งโต๊ะต่อไปครับ
นี่ยอมแล้วเอาหัวขมากับนี่
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ก่อนแม่นี่
เรื่องอะไร
แม่นี่
แม่นี่เปิดสามสิบเจ็ดตัวนี้
แม่นี่เปิดไว้สามสิบเจ็ดเด้อครับเด้อหัวแดงงามครับแม่สาวกันครับผม เด้อพี่น้องว่ามีหลายตัวครับผู้ใดอยากได้ก็มาเลือกส้มเอาเด้อครับเด้ออยู่บ้านฝั่งแดงอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนะครับเด้อมื้อนี้ฝนตกแห้งแล้ว สำหรับที่นี่ขอจบเพียงแค่นี้ก็เด้อขอบคุณครับ